คนที่นิสัยไม่ดีเอาจำไว้นะคะห้ามเติมเด็ดขาด เพราะอะไรคะ มันผูกจิตวิญญาณไงคะ วิญญาณชั่วร้ายในตัวคุณมันมีอำนาจเหนือขึ้นมาเพราะคุณใส่ดาวไปให้มัน ถูกไหมคุณให้พลังมันอ่ะ คุณให้พลังมันอ่ะ มันก็มีอำนาจขึ้นอ่ะจะผีธรรมดา มียศมีศักดิ์ขึ้นมา มันแผงฤทธิ์นะใช่ไหมนะคะ มียศมีศักดิ์ขึ้นมาเราจะใส่ให้เฉพาะคนที่มั่นใจแค่นั้นค่ะว่าเป็นคนดวงดีเป็นคนโชคดีแบบว่าเป็นคนจิตใจดีนะคะถ้าเขาอยากใส่นะเราก็บอกเขาว่ามันเป็นอย่างนี้นะมั่นใจนะถ้าเกิดเรื่องไม่ดีก็แปลว่าน้องผูกจิตกับวิญญาณไม่ดีนะถ้าเกิดเรื่องดีแปลว่าเรื่องดีนี่เกินฝันจริงๆนะคะแล้วทำไมครูไม่เคยเติมวาสนาจากเนินเนปจูน เคยเห็นไหมคะคนชอบเติมวาสนาจากเนินเนปจูนขึ้นมา ใช่ไหมคะ เนินเนปจูนก็ผูกจิตกับจิตวิญญาณ นะคะคุณเติมวาสนาจากเนินเนปจูนยังไง คุณต้องมีบุญเก่าไหมคะ มีไหมคะ แต่ถ้าใครคิดว่าเฮ้ยทำบุญมาเยอะแล้วอยากลองดูได้นะคะเพราะว่าอ้าวเหมือนบ้านคนเนี่ยไม่มีบ่อน้ำบาดาล ขุดเท่าไหร่ก็ไม่เจอเพราะไม่มีบุญเอกแทนคำว่าน้ำคือบุญเสมอนะคะ ไม่มีบุญแต่ถ้าคุณมีบุญเจาะทีเดียวเจอไหมคะ เจอค่ะ